ชาดกชาติที่346กฬายมุฏฐิชาดก ลิงโลภโง่เขลา ศิลปินอาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติ ลำพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จะทำสิ่งใดต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะลงมือทำ พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อความโลภเข้าครอบงำคนเวลานั้นก็มีแต่ความมืดตื้อ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละฝนเอ้ยฝนเพิ่นว่าฝนลิ้น ย้อย เสียเฮียงคอยฟ้าฝนไม่เด้อละยาน สิลงหน้าลงให้บ่มีฟ้าหำห้อง เสียไปกังกบจองเอาพันเขา วานบอนใด เสียใจ เดิน โอ้ยโอ้ยลาน้อง เลี้ยวบัดนี้มาสิได้กาเรื่องพญาพอพมมาทัดเฮาแล้ว ได้พระมวลเสนาปราบโจรอยู่แถวใต้แอนทางสายแดนเขาได้สิมีโจรปนวิ่งพระองค์ทรงขี่มาบักเหียนแก้วเที่ยวไพ พอมาพักจอดได้ทับใหญ่พญาหลวงเอาทั่วดำเป็นเม็ดให้แกอาชะไหนมาอามเล่งอยู่ทั้งปลายไม่มันพอใจในบักทั่วคือของปูดแท้แท้ลิงมันได้บักทั่วดำ จักว่าอมว่ายำแต่มือใหญ่นั่นทั้งสองอมไว้ในหูคอกระพองสองกระพุ้งแก่แอมปีนขึ้นไปทั้งต้นสิยงยางกลางงาบักทั่วดำหลุดล้นถิ่มสาแท้จากมือลิงเสียได้กระดอวางถิ่มส่วนอยู่ในกำลงมาคำหาบักทั่วดำอยู่ในพื้นหาจนหิวจนลาบ่เห็นเลยเป็นในทั่วสาโนเจ้าห้อง เสียแห้งมันหวานที่ม้วนเต็มแท้มันโยมือพญาหัวฮือฮือเลี้ยงมันงอหรืองกบักทั่วดำในเดียวเหียจากมือดอกล่องพื้นมันกะวังมวนหลายถิ่มอยู่ในมือนั้นป่าปล่อยหาในเดียวน้อยน้อยในมือถิ่มดอกปล่อยวางในนิทานเพิ่นว่าไว้มันงอหรือมันงกนี่แหลมทำเอยังบ่เคยคิดก่อนเสียน้ำดอกมันกลุ่ม สุภาษิตเพิ่นเขียนไว้เป็นบาลีมาให้อ่านอ่านว่าอันทตะมังตถาโหติยังโลโภสหเตนะลังความโลกเข้าครอบงำแล้วมันเลยเตือน วางสาปองเล่งลืมทิม ส่วนโยมือความโลภของเล่งเอิน ไว้น้อย โอ้ยโอ้ยลาน้อม
พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อความโลภเข้าครอบงำคน เวลานั้นก็มีแต่ความมืดตื้อ